สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนำโชคทีวี วันนี้เรามาวิเคราะห์พลังจากสำนักลาภลอยฟันธง งวด หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นรอบนี้คือ ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สอง และ แปดเจ็ด พร้อมเลขแนวเสริมคือ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และ แปดหก แปดสอง แปดห้า แปดเก้า จุดที่น่าสนใจคือการวาง ศูนย์ห้า ไว้บนสุดพร้อมเครื่องหมายฟันธง สื่อถึงการส่งพลังลงล่าง เจ็ดศูนย์สอง ถูกจัดในรูปแบบ สาม ตัวแบบเต็ม แปลว่าอาจใช้เป็นพลังสลับหาง หรือปิดท้ายชุดบน ส่วน แปดเจ็ด นั้นเคยปรากฏร่วมกับอีกหลายสำนักเช่น ยาใจคนจนและฝันดี ชุดรองอย่าง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ วางในตำแหน่งเสริมแรงวน จึงน่าจับตามองเพราะตรงกับจังหวะกลางสัปดาห์ โดยรวมลาภลอยรอบนี้คือชุดที่วางจังหวะต่อเนื่องไม่แตกแถว เน้นเสถียรภาพของพลัง หากคุณชอบพลังแบบวางครบทั้งเด่น รอง ลึก ชุดนี้คือคำตอบ ฝากกดติดตามนำโชคทีวี เพื่อไปต่อกับชุดชนเลขอีกมากในคลิปถัดไปครับ